สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ผมหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ ผมถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูนก อยู่ตัวหนึ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นนกที่ผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก ผมยืนอยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ มีนกบินไปบินมาหลาย ชนิด มากบ้างแล้วนะ แต่ ตัวที่ผมถ่ายเริ่มต้นคลิปก่อนหน้านี้มันยังไม่ไปไหนเลยนะ ยังอยู่ที่เดิมของมันนะ นี่ครับ ปากยาวนะฮะ มีหงอน ผมซุ่มอยู่ตรงนี้ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ฝนปรอยๆนกหลายๆตัวก็หาที่จับ กิ่งไม้นะฮะ เพราะฝนตกแบบนี้บินไปขนมันจะเปียก เจ้านก ตัวที่ผม ถ่ายไว้มันก็ยังไม่ไปไหนครับ มันยังคงหากินของมันอยู่ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ โอ้นี่คือ เสน่ห์ของ หนองเล็งทรายนะเป็น รูปแบบการท่องเที่ยวในเรื่องของเชิงนิเวศแล้วก็โดยเฉพาะการส่องนกก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกที่สนใจอยากจะมาเที่ยวหนองเล็งทรายโดยเฉพาะกลุ่มที่รักในการดูนกนะฮะในอนาคตอันใกล้นี้หนองเล็งทรายก็คงจะมี ซุ้มดูนกแล้วก็จุดดูนกที่ให้ท่านผู้ชมและก็นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมความงามของนกตามธรรมชาติที่หนองเล็งทราย ให้มีจำนวนจุดหลายๆจุดมากขึ้นอย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะฮะแล้วก็ การขุดลอกหนองเล็งทราย จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็จะมีการพัฒนาให้เป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวอย่างไรบ้างก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อกี้อดใจไม่ได้จริงๆที่จะเก็บภาพนก ที่มันหากินตัวนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นรอบที่สองนะ เพราะผมยืนอยู่นิ่งนี่ผมคิดว่าผมยืนนานแล้วนะฮะ เกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนเกือบครึ่งชั่วโมงครับแต่มันยังไม่ไปไหนเลยนะ นกตัวนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะหากินอยู่บริเวณนี้อีกนานเท่าไหร่นะ ตรงไหนเอ่ย ไปไหนแล้วเอ่ย ตรงนี้ไม่ใช่นะฮะ ในการซูมนี่ผมก็ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ การส่องนกก็ไม่ยากไม่ง่ายนะฮะขอให้มีสมาธิแล้วก็ความนิ่งนะ อย่างเช่นตรงนี้นี่ผม ใช้กล้อง วิดีโออัดอยู่นี่มือผมจะสั่นอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่า ขาตั้งกล้องเราไม่สามารถพกขึ้นมาข้างบนได้นะแล้วก็ ถ่ายไม่สะดวกครับบางทีขาตั้งกล้องมา กว่าจะเซตขากล้องต้องเอ่อขาตั้งกล้องเสร็จนกมันก็บินไปแล้วนะ ดังนั้นต้องอาศัยความนิ่งของมือเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ นอกจากนกชนิดนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายๆตัวนอนพักอยู่บนต้นไม้ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมในการอัปเดต G-Folk Sport on Tour สวัสดีครับ